สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ช่องปุ๋ยพารวย Channel ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับแนวทางนะคะ แนวทางหวย สูตรหลักนะคะ แนวทางหวยของ สูตรเล่นทั้งวันเนาะ สูตรเล่นทั้งวันจะไปสารพัดหุ้น สารพัดหวย สารพัด ไปได้ทุกตระกูลเลยนะคะ ตระกูลฮานอย ตระกูลลาวพัฒนา ตระกูลหวยไทย ตระกูล วี ไอ พี นะคะ สำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางหวยเล่นนะคะ มารับชมรับฟังสูตรนี้ได้ค่ะ เป็นเลขกำลังวันของช่องแอดนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวยนะคะ อาจจะไม่ได้เข้าทุกหวย แต่ก็ถือว่าปังนะคะ ตัวเด่นวันนี้ถือว่าปังมากๆเลยนะคะ อาจจะเป็นตัวเด่นตัววินตัวตารางนะคะ เข้าเข้าบ่อยค่ะ เข้าบ่อยนะคะ เข้าดีนะคะ แต่อาจจะแบบว่าเออไม่ได้มาตรงใจกับหวยที่เราไปนะคะ ก็ลองหยิบจับดูนะคะ ลองสังเกตเลขดูค่ะ ลองสังเกตเลขดูสำหรับท่านที่ยังไม่มีแนวทางเนาะ ท่านที่มีแนวทางแล้วก็ไม่ว่ากันนะคะ ท่านที่จับเป็นแล้วนะคะ บางทีส่วนมากจะวินตารางกันนะคะ วินตารางนี่ก็คือเอาในตารางมาวินทำสามตัวอย่างเดียวนะคะ หรือสองตัวก็ได้นะคะ สองตัวแล้วแต่ เอฟ ซี ค่ะ แต่ว่าส่วนมากถ้าเป็นส่วนตัวของแอดจะเป็นวินสามตัวนะคะ แอดไม่ค่อยวินสองตัวนะคะ ส่วนมากจะเป็นวินสามตัวถ้าวินตารางนะคะ สามตัวนะคะคร่าวๆเลยสิบสี่หุ้นนะคะ ก็คือไฮไลท์ของไฮไลท์ของงานก็คือสามสามหกตรงๆเลยนะคะ หวยไทยเนาะนี่สามสามหกนะแอดก็แปลงถูกตัวเหลือเกินนะคะแอดเอาสามเอาสามหกเก้ามาแปลงให้ทุกคนนะคะ เอามาแปลงให้ดูเนาะนี่สามหกเก้าโอ้เข้าหวยไทยเต็มเต็มเลยนะคะ ทุกคนโอ้หลุดวิลิสมาลานี่สามหกสามเก้านะคะ แค่เก้าคู่สิบสองคู่เองเนาะ แต่ก็ไปเจอกับเลขอั้นหรือเปล่านะคะ ไปเจอกับเลขอั้นน่าจะอั้นสามเก้าหรือเปล่านะคะ เลขดังสามเก้า มัน กลับหัวสามหกทันทีเลยนะคะ เลข <laughs> นี้เลขดังหรือเปล่านะคะ โอ้วันปีวันนี้ก็คงจะถูกกันเยอะเนาะ มันเฮงปังกันไปก็ดีกันดีใจด้วยนะคะ ได้กันไหมคะ นี่นะคะสองเจ็ดห้านะคะ ทุกคนสองเจ็ดห้าเลขทูปนี่สองหนึ่งก็ไปหวยไทยนะคะ ใครได้ไหมเนาะ นี่นะคะ ไต้หวันนี่เคฮานอยทีวีป้าสองเจ็ดห้านะคะ เข้าเยอะมากนะคะ ก็นี่ค่ะสามตัวเข้าสิบสี่หุ้นนะคะ ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่สามสี่ห้ามันก็จะเป็นแปดเก้าศูนย์เนี่ยแหละค่ะ สามารถสลับสับเปลี่ยนขึ้นได้เลยนะคะ ถ้าแปดเก้าศูนย์ไม่เดินเอาสามสี่ห้าขึ้นอย่างเงี้ยเป็นอย่างนี้ได้ตลอดเลยนะคะ ทุกคนไม่จำเป็นต้องแบบว่าต้องแอดบอกว่าเด่นแปดเก้าศูนย์ บางทีสูตรแอดเนาะตอนสูตรแอดทำมันก็เด่นของแอดนั่นแหละค่ะ แต่ว่าหวยจะเด่นกับเราไหมนะมันใช้ได้หมดเลยนะคะแปดเก้าศูนย์หรือว่าสามสี่ห้าตัวที่เอามาประกบนะคะ ทุกคน เอามาดูไอ้นี่นะคะ โอ้คือจอเขาหลายแถมาดูลาวเช้านะคะ แตกสามตัวเลยนะคะ มีใครได้กลับหัวไหมคะลาวเอ็กนี่หกศูนย์หนึ่งหกเก้าศูนย์หนึ่งนี่นะคะนี่ตารางแตกหกหนึ่งศูนย์ไปหนึ่งหนึ่งหนึ่งห้าห้าไป อันนี้ลืมไปเก็บนะคะ สถิติน่าจะไม่ถูกนะคะ แอดเห็นแวบๆน่าจะเป็นหนึ่งหนึ่งน่าจะเป็นเบิ้ลน่าจะไม่เข้าก็ขออภัยนะคะ ลาวสตาร์ที่จริงจะทำเป็นดาวปกนั่นแหละค่ะ แต่ว่าลืม ลืมนะคะทุกคนลืม ลืมก็เลยเขียนเป็นให้ไปนะคะ เอาช่าง สู้ๆค่ะทุกคนหวยมาเบิ้ลหามั้งถ้าไทยแอดจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นสองหนึ่งหนึ่งหรือเปล่าเนาะเห็นแวบๆนะคะ โอ้เลขถูกก็ได้ตัววิ่งเนาะตัววิ่ง ปังกันไหมเนาะทุกคนบอกปังกันไหมเนาะสำหรับทุกสูตรนะคะแอดก็จะรีบทำให้ลงให้ดูนะคะสำหรับท่านที่ว่าจะรีบเอาไปเล่นฉลากนะคะฉลากเออส่วนตัวแอดก็จะรีบไปจับไว้เหมือนกัน <laughs> อยากจับไว้เหมือนกันนะคะทุกคน เตรียมเตรียมโอ้ย ได้กันไหมเนาะเลข เลขฝันแอดเนาะฝันว่าโดนแทงนะคะ ฝันว่าตัวเองโดนแทงได้กันไหมเนาะทุกคน เอาเดี๋ยวรีบทำดับให้ดูรีบทำให้ดูนะคะ ง่วงนอนค่ะ ง่วงนอนจริงๆด้วยนี่ เอามาดูนะคะมาดูโอ้ยสมุดหมดแล้ว โอ้ยสมุดแอดหมดนะนี่ใช้ได้อีกหนึ่งวันหรือเปล่านะคะนี่สมุดหมดแล้วนะคะสมุดหมดแล้ว ว้ายตายแล้วยังไม่ได้สั่ง สมุดอันนี้หมด มีเล่มไหนหมดอีกเนาะ ใช้เยอะนะคะช่วงนี้ <laughs> ช่วงนี้ทำหวยเยอะแยะตะแปะไก่ใช้เยอะเลยนะคะเอาสีลาวเช้านะคะสีลาวเช้าให้ไปที่หนึ่งสองสามนะคะหนึ่งหกหนึ่งห้าหนึ่งสี่นะคะสองหกสองห้าสองสี่สามหกสามห้าสามสี่นะคะ ก็ในตารางก็มีหนึ่งสามห้านะคะหนึ่งสามห้าสองสี่หกนะคะหนึ่งสองสามหนึ่งสองหกหนึ่งห้าสามหนึ่งห้าหกนะคะสี่สองสามสี่สองหกสี่ห้าสามสี่ห้าหกนะคะอันนี้ก็เป็นดาวโปกของคืนนี้นะคะคืนนี้ก็คือวันที่สิบหกเนาะ คืนนี้ของวันที่สิบหกนะคะก็คือเด่นสองสามสี่นะคะศูนย์ ศูนย์สองสองเก้าแล้วก็สองแปดนะคะสามศูนย์สามเก้าแล้วก็สามแปดนะคะสี่ศูนย์สี่เก้าแล้วก็สี่แปดเอามันจะออกเหมือนหวยหวยหวยไทยหรือเปล่านี่นะคะสามหกสามเก้านี่ติดไว้เด้อติดเลขสามตัวหวยไทยไว้นะคะเหมือนมันจะออกเหมือนหวยไทยเลยค่ะนี่เพราะมันมาแล้วนี่สามหกสามเก้านี่ เหมือนมันจะออกตามเลขหวยไทยเลยนะคะ เอาถ้าชอบก็ติดไว้นะคะในตารางนะคะเอาไปวินเอานะคะสำหรับสายวินตารางนะคะสองสี่เก้าหกสามแปดศูนย์นะคะสองสี่เก้าหกสามแปดศูนย์อันนี้ดาวปกตินะคะดาวโจนปกติแอดไม่รู้ว่าปิดไหมนะคะถ้า ปิดก็ไม่ได้เล่นถ้าเปิดก็ได้เล่นละค่ะเอาไปพินิจพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูก่อนนะคะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านค่ะทุกแนวทางก็เน้นก็ย้ำนะคะว่ามีเข้ามีหลุดเนาะทุกแนวทางแอดเน้นแอดย้ำเลยนะคะว่ามีเข้ามีหลุดถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านค่ะ มาดูนะคะแนวทางพระเอกของเรานะคะพระเอกของเราแอดยังอยู่ที่เลขสูงอยู่เลยนะคะอยู่ที่เลขสูงสูงลิ่วเลยเนาะ เด่นนะคะ เด่นของวันพุธนะคะแอดเด่นนะคะ เป็นสูตรหลักนะคะ สูตรหลักแปดเก้าศูนย์นะคะ ถ้าแปดเก้าศูนย์ไปไม่ได้มันจะเป็นสองสามสี่ขึ้นมาทันทีเลยนะคะนี่แปดเก้าศูนย์ สองสามสี่เนาะแปดเก้าศูนย์นะคะแปดสอง แปดสาม แปดสี่ เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่นะคะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่นะคะ เลข ตารางนะคะให้ไปที่แปดศูนย์สาม เก้าหกสองสี่นะคะแปดเก้าศูนย์ แปดเก้าสี่ แปดสามศูนย์ แปดสามสี่นะคะสองเก้าศูนย์ สองเก้าสี่ สองสามศูนย์ สองสามสี่นะคะสามหนึ่งศูนย์นะคะนี้เลขทูบนะคะเลขทูบที่จุดวันนี้เนาะสามเจ็ดศูนย์ แปดหนึ่งศูนย์ แปดเจ็ดศูนย์นะคะอันนี้แอดก็แปลงให้ทุกคนดูนะคะแอดก็แปลงเลขเก้าหกสองมันจะแปลงได้ห้าคู่ห้าหางนะคะทุกคนท่านถ้าน้อยกว่านี้ก็ไม่แปลงไม่ถูกนะคะถ้าเยอะกว่านี้ก็แสดงว่าแปลงผิดเช่นเดียวกันมีแค่ห้าคู่ห้าหางอีกเก้าหกสองนะคะก็แปลงออกมาเป็นสามตัวก็จะเป็นเก้าหกสอง เก้าเก้าสอง หกหกสอง สองสองหกนะคะแล้วก็สองสองเก้านี่จะได้ห้าคู่ห้าหางนี่นะคะทุกคนอันนี้คือวิวิชามารค่ะเป็นวิชามารนะคะนี่ วิชามารใช้ได้ดีนะคะวิชามารเห็นบอหวยไทยแตกตุ่มต่ำตุ่มต่ำเป็นบ่อยค่ะพวกหวยหุ้นก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าชอบหกเก้าสามก็เอามาแปลงอย่างนี้ได้ก็เอาเก้าหกสามลงมาแล้วก็กลับหัวกลับหางขึ้นไปเนี่ยค่ะนี่แหละค่ะวิชามารนะคะ เลขชุดนะคะให้ไปที่แปดสอง แปดสาม แปดสี่ แปดห้า เก้าสอง เก้าสาม เก้าสี่ เก้าห้านะคะศูนย์สอง ศูนย์สาม ศูนย์สี่ ศูนย์ห้า หนึ่งสอง หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้านะคะโอ้หนึ่งห้า หนึ่งห้านี่ตามจนหัวงอคือบอกออกจากเถื่อเฮ้ย เอาเอาไปพินิจพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะอันนี้เป็น เป็นเลขไอ้นี่นะคะ เป็นเลขชุด เป็นเลขชุกเป็นเลขชุดนะคะเป็นเลขชุดเด้อเอาเอาไปพินิจเอาไปพิจารณาเอาไปวิเคราะห์กันดูนะคะถ้าชอบก็จัดถ้าขัดก็ผ่านนะคะ เน้นและย้ำนะคะทุกแนวทางมีเข้ามีหลุดเด้อถ้าใครหมานใครเฮงใครปังแอดดีใจด้วยนะคะพวกนี้เป็นสูตรสารพัดหวยนะคะเป็นเด่นเป็นเลขกำลังวันของช่องแอดแต่ก็ดัดแปลงกันไปนะคะบางท่านก็เลขไปแปลงนะคะแปลงเลขก็อย่างนี้แค่ละค่ะก็พื้นฐานเบสิกสาม สามเป็นแปดเจ็ดเป็นหนึ่ง หกเป็นเก้าแค่นี้แหละค่ะส่วนมากก็จะแปลงกันอย่างนี้นะคะก็แล้วแต่นะคะวิชามารของใครของมัน <laughs> วิชามารวิชาแปลงเลข บางที เอฟ ซี แปลงร่างเยอะกว่าแอดอีกโอ้แปลงกระดักกระโดดข่อยยังแปลงบ่ถือ เอฟ ซี แปลงแบบสุดยอดมากเลยค่ะเอาสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะโชคดีด้วยค่ะ